สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นเตรียมอนุบาลทุกคน วันนี้มาเรียนวิชาที่ 1 กันนะคะ วิชาเสริมประสบการณ์นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือบุคคลและสถานที่ขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน้าที่ 28 นะคะ ในหน่วยอาชีพใกล้ตัว วันนี้จะเป็นเรื่องของอาชีพที่เรียกว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเป็นอาชีพที่ขายสินค้าต่างๆนะคะ เช่นของใช้ของกินและให้บริการต่างๆกับนักเรียนนะคะ นักเรียนจะพบเห็นอาชีพนี้นะคะ ได้ตามตลาดนัด ตลาดร้านค้า ห้างสรรพสินค้านะคะ อาชีพพ่อค้าแม่ค้าก็มีความสำคัญนะคะ เป็นอาชีพที่ขายสินค้าต่างๆให้เรานะคะ สามารถทำให้เราเนี่ยซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยเข้ามาใช้ที่บ้านได้นะคะ ในกิจกรรมนะคะเด็กๆจะเห็นนะคะ มาดูในรูปกันนะคะ มีร้านอะไรบ้างเอ่ย นี่ร้านขายไก่ใช่ไหมคะ นี่ร้านขายขนมหวาน กิจกรรมเนี่ยจะให้เด็กๆนะคะ ลากเส้น จากร้านเนี่ย ไปหาพ่อค้านะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ ระบายสีพ่อค้าแม่ค้าให้สวยงามนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูดูนะคะ กิจกรรมต่อไปเลยค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมที่2นะคะ กิจกรรมแบบฝึกหัดเสริม วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหนังสืออ่านคัดกอถึงฮอนะคะ เด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า 13 นะคะ เด็กๆเห็นหรือยังคะ วันนี้เราจะเรียนตัวอักษรอะไรเอ่ย นี่เรียกว่าฉอฉิงนะคะ ฉอฉิง ในกิจกรรมหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ คัดตามรอยปะนะคะ ตัวฉอฉิงนะคะ แบบนี้ค่ะ คัดจนครบนะคะ แล้วให้ระบายสีรูปฉิงให้สวยงามนะคะ ทำกันได้ไหมเอ่ย ไปทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นอนุบาล1และเตรียมอนุบาลนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ เราจะมาทำการ์ดวันพ่อกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีนะคะ ในการ์ดนี้ให้สวยงามก่อน เสร็จแล้วนะคะ เปิดออกมาเห็นไหมคะ เด็กๆสามารถเขียนความรู้สึกที่มีต่อคุณพ่อเนี่ยลงไปได้ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม ถ้าเด็กๆไม่เขียนก็สามารถติดรูปคุณพ่อกับเด็กๆลงไปได้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาอวดคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ